สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ห่างหายไปนานเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มัวแต่ยุ่งๆนะครับ อากาศก็ร้อนนะครับ หลังจากที่ผมปล่อยน้ำหยศไปจากที่ใบเขาร่วง ใบเขาร่วงหมดเลยนะครับ ที่ผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ห่างหายไปนานเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มัวแต่ยุ่งๆนะครับ อากาศก็ร้อนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ ก็บรรยากาศ บรรยากาศลมมาเหมือนอากาศจะเย็นนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนกลิ่นไอฝนจะมานะครับ วันนี้ ก็คือ พิษจากทุกวันครับ แต่ปกตินี่แต่ก่อนนี่เช้าขึ้นมาก็จะร้อนเลยครับ วันนี้ก็ อากาศดีครับ ถือว่าอากาศดีครับ ก็มาดู การให้มัน มาดูไร่มันสำปะหลังครับ มาอัปเดตแปลงที่ สี่เดือนกว่านะครับ ที่ผมมาให้น้ำหยศอีกตอนนั้นนะครับ ก็คือวันนั้นนะผมได้ให้ <coughs> ผมได้ให้ ปุ๋ยยูเรีย สองกิโล ต่อน้ำ ต่อน้ำร้อยลิตรนะครับ แล้วก็ปล่อยมากับสายน้ำหยศนะครับเนาะ จากวันนั้นที่มันเหี่ยวใบร่วงหมดเลยนะครับ ผมก็ ผมก็ใส่มากับสายน้ำหยศเลย ผลแตกต่างครับ หลังจากที่ไม่ได้มาดูหลายวัน ก็คือใบเขาจะเขียว เขียวมากเลยครับ ก็คือเราก็ประหยัด ประหยัดปุ๋ยไปได้เยอะนะครับ ดีกว่าเราไปหยอดก็โคนนะครับเนาะ ก็คือนี่ครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับเนาะ ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นก่อนครับ เดี๋ยวจะให้ดูย้อนแสง ก็คือสวยงามมากเลยครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆยอดมันเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่แล้วก็มีความเขียวนะครับเนาะ ก็คือแปลงนี่ อยากให้ดีต้อง อยากให้ดีต้องให้น้ำหยศอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หรือไม่ก็สองอาทิตย์หนึ่งครั้งครับอันนี้เริ่มแห้งแล้วครับ หลังจากที่ผมให้น้ำหยศไปวันนั้นเนาะครับเนาะ ก็คือตอนนี้เริ่มแห้งแล้ว แต่ถามว่า ถ้าเราให้เขานานเหมือนที่ผมให้ครั้งก่อนนะครับ ก็คือ น่าจะเดือนกว่า น่าจะเป็นเดือนมั้งครับที่ให้เขา แล้วเขาก็ขาด ขาดน้ำนะครับ เขาก็ ใบเขาก็จะร่วงนะครับ จากแรกๆที่เราให้น้ำหยศเขา เขาก็จะเขียวขึ้น เขียวเหมือนสภาพแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ พอเรา พอเราไม่ได้ให้น้ำหยศเขาอีกปั๊บเขาก็ ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ แล้วเขาก็ เขาก็จะ ดูด ดูดซับ จากยอดมันสำปะหลังเพื่อที่จะไปลงหัวนะครับทำให้ใบเขาร่วงนะครับเนาะ ก็คือผมจะพามาดู ความเขียวแล้วก็มาอัปเดตหัวมันสำปะหลังนะครับ ว่า ตอนนี้หัวมันสำปะหลังเข้าไปถึงไหนแล้ว ต้นเขาก็จะไม่โตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เขาแรงครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งที่ว่า ที่ใบเขาร่วงหมดเลยนะครับ ที่ว่าอยู่ใกล้ๆป่าไม้ใกล้ๆต้นไม้นะครับ มันจะเป็นต้นยูคาลิปตัสเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูด้วย โอเคครับผมไปชมกันเลยครับ ผมมาชมกันต่อเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมปล่อยน้ำหยดไปจากที่ใบเขาร่วง ใบเขาร่วงหมดเลยนะครับ ที่ผม ไม่รู้มีรูปภาพไหมนะครับ ถ้ามีรูปภาพเดี๋ยวผมจะขึ้น ขึ้นโชว์ให้ดูนะครับ ว่า ตอนนั้นใบเขาร่วงจนหมดเลยนะครับ นี่ครับ เขาแตกยอดใหม่ออกมาสวยงามมากเลยครับ ก็ถือว่ามีแรงใจสู้ต่อไปนะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ นี่ครับ มันก็เขียวนะครับ ตอนนี้เขาก็มีความเขียว ก็คือแปลงนี้ผมจะแบ่งปล่อยน้ำสองครั้งนะครับ ก็คือ สองครั้งครั้งละสองกิโลนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ย ไปสองกิโลต่อน้ำร้อยลิตร แล้วก็ปล่อยมากระสายน้ำหยดนะครับ ก็คือตัวเฉลี่ยก็ แปลงนี้ผมใส่ไปแค่สี่กิโลนะครับ ผลลัพธ์ที่แตกต่างเขาก็จะเขียวเหมือนเหมือนโดนน้ำฝนนี่ครับ สวยงามมากเลยครับ คลิปนี้ก็จะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวผม จะมาอัปเดตให้ดูหัวมันสำปะหลัง ต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม เพื่อที่จะได้ ผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ